ไปไปต่
ย่างข้างหลังไงไหมล่ะ ลุง ลุงย่างข้างหลัง
ไปเลย
ยาย ย่างข้างหลังไงนะยาย
ยัง
โอเค อุ่นใจแล้วแค่นี้ไปลูก นี่ใช่ไหมบ่อ
นี่บ่อใหญ่นี่อยากจะมาดูก็มาดูนี่ก่อนก็ได้
อ๋อ
เขาเปิดให้ ยังไม่เป็นนั่นนี่
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ลึกมากเลย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อนี่ไงที่ว่าเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อกัน
อ่า
ที่ผักรองเท้าขึ้นไปจะแม่เลย
เอาบ่ ลม
ทำล่างตีนล่างเลย
ย่างมาแล้ว
ได้ก็พอใส่
คนมาล่างตีน
ใส่หัวก็ยัง
ล่างขาล่างแขนเลย ล่างตีนล่างเลย
ได้อาบน้ำเลยป่ะพ่อ
เอานู้นเอานู้นกระบวย
น้ำได้เยอะเข้าไปเที่ยวได้อ่างให้อย่างนั้น
ร่วมเลยนะครับ
เที่ยวร่วมกันไม่ทำได้เยอะ แต่ก็เข้าไปใส่ขวดไปเพื่อไปล่างตีนมันไม่เยอะ
อ๋อ
คล้ายๆว่าลบลูเพิ่น ท่านบ่เชื่อแต่ว่าลบลูที่ว่า
พ่อลมเอาอะไรบางยาบ่ฮู้
อย่างนั้นท่านเรียกไปแล้ว ต้องรอ
โทษเด้อพ่อปู่เอ้ย มันบ่แม่นตัวนี้ บ่ ตู้แปลกนะ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่
นี่ มึงได้มึงได้มึงมือเอาเลย คือ ว่าเก่า อืม อืม มันต้องข้างมั่งแหละ
ถ้าผมถ่ายไม่ให้
สงกรานต์แล้วก็ ไอ้บุญบั้งไฟ
มาเข่าขวดได้อะ
สองงานเนี่ยมันหนัก เออ กีกระเป๋ากัน ไอ้ก็งานทุ่งที่เมืองนี่แหละ
ขอกระบวยหน่อย
กระบวยไหล
กระบวยกระบวย
เว้ย
ไม่เต็มสักที
แก่นี้ได้มันนั่งห่อน
เด้อบูเด้อ
อากาศว่านั่น
ลูกหลานเจ้า
นอกเจ้าหน้าที่มากก็ต้องได้มายืนกำกับว่า ย่ามมากระเป๋าซุ่มโดยมากกระเป๋าไพ่เมื่อผู้เฒ่าไพ่กระเป๋ากับไพ่ เขาทั้งหลายก็กรีดเอา บางคนก็ปลดท้องจากข้อใส่กระเป๋าไว้เขาก็เอา ปาดเอา เทศกาลมันคนหลาย
เสียงยังปู
เสียงนก
นกอะไปอยู่หลังคุณไป
อืม
เพราะยันอาบน้ำอยู่เป็นเหรอ
มันลืมล็อกตู้บริจาค
นั่นน่ะนี่แหละ นี่เปิดตู้บริจาคให้ใช่ไหมนี่ อืมแล้วท่านนั่นก็นั่นรถ เออนั่น เพิ่นยกขึ้นเลย
เอา รวมๆกันพร้อมกันครั้งเดียวนะครับ หนัก
เอาอธิษฐานร่วมกันเลยครับ
เหรียญบ่
ใบนะ
ใบนั่นไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอธิษฐานก่อน
เก็บรวบรวมกัน
เก็บรวมกันเลย
เดี๋ยวค่อยทีเดียว
ผู้ใดไว้น้ำไฟ
เกิดวันที่20เดี๋ยวๆถือไว้ก่อนถือไว้
ที่เขียนว่าวันเกิดวันที่เดี๋ยวนี้
เอาถุงใส่เอาเทียนออกไปดังไฟนั่นนะ ไม่ผ่านนะ ถุงน้ำเรื่องเพิ่ม คุณหางมาเอาเบิดเด้ เสร็จแล้วบ่พี่
ใส่เข้าไปเลยครับ
มันไหลลงไปเลย
ครับ ลงครับ
อุ้ย
หนักเลย
พี่เอาแสลงเลย
ผู้ใดมีไฟฉายครับ
พี่นาเดียไม่ใช่
เดี๋ยวจะบอกมึงอันนึง
พี่นาเดียมีไฟฉาย
เดินนำมาตาม
นาเดียขอไฟหน่อยครับ
ดูอย่างนี้นะครับพี่อู้ผมไม่จับแล้วดูอย่างนี้นะครับคล้ายลำตัวของพญานาคนะครับ เป็นเกลียวเลย อันนี้วนซ้ายนะครับดูทีละคนครับ
บ้านดงครับ
มาทางอุดรบ้าน
ครับ
คือมันเป็นแบบ
แนบลำต้นนะครับพี่
ยัง
แนบลำต้นเลยเข้าชิดลำต้นเลย
เข้าอันไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับประมาณ น่าจะไม่เกิน3 ทุ่ม
ลำต้นแล้วก็มองสูงขึ้นไป
ครับยังอยู่บ้านลุงอยู่เดี๋ยวจะให้ลุงไอ้แกเร่งหน่อย
พญานาค
ครับผม
มันจะ
ครับเดี๋ยวยังไงผมโทรหาประกัน
ม้วนเกลียวขึ้นไป
ถ้า ครับครับผมครับครับ
ใช่ไหม
ไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไรนะ เก็บพญานาค
เห็นไหม
นี่ไฟ นี่
อันนี้ต้นชะโนดครับ อันนี้เวียนซ้ายนะครับ ดูดีๆนะครับ ใช่ไหมครับ
แล้วต้นอื่นล่ะครับ
ต้นอื่นไม่ค่อยมีครับจะมีอยู่2ต้นครับ มีต้นนึง
นี่นั่งก่อน
อีกต้นหนึ่งครับ
อยากรู้ยัง อยาก ถามหาก็อยากเราจะฟังมันดอก
ดูแบบเดิมนะครับพี่ดูแบบเดิมนะครับ
ขอไฟหน่อยครับ
อันนี้บนด้าน ขวามือนะครับ
อันนี้เวียนขวาโอ้ยเวียนขวา
ก็ตามป้ายเลยครับอันนี้ จะเป็นป้ายของปูต้นนั้นจะเป็นป้ายของยา ปูกับยาที่บอกไว้อยู่นี่ก็คือปูอยู่ในตู้กระจกครับ
ที่นี่เป็นปูอย่าง
อันนี้ปูสีสุโธกับยาปทุมมาครับ
ยาปทุมมา
สีสุโธกับปทุมมา
ครับ ต้นนี้จะเป็นต้นของปู่หรือย่าเนี่ย
ต้นนี้ต้นปู่
ปู่นะครับปู่ศรีสุโธนะครับที่
ไปก็ได้เหรอ
แกบอก นี่ก็เป็นปู่ศรีสุโธกับแม่บุญมานะครับย่าบุญมานะครับจะอยู่ ข้างในศาลนะครับ เป็นที่สักการะนะครับของปู่
ไปไป ต้นไส้ใหญ่
เดี๋ยวเราจะไปที่
ศาลเขาเอิ้นไส้ใหญ่ต้นไส้ใหญ่
พี่นาเดีย ยังครับ เตาบ่ เรายังอยู่ ในป่าคำชะโนดนะฮะตอนนี้กำลังจะเดินไปทาง ต้นไทรใหญ่
อันที่เห็นขาวๆลายๆนี่มันเป็นยังได้ยังครับ
แป้ง
แนวเดียวเลย
สงสัยหมู่บ้านกับมือก่อนนี่
ส่วนมากปูกับยาเพิ่นมักหยังครับถ้าเฮาบน
ก็มีหนังกับบังไฟครับ
มีหนังกับบังไฟ
กับล่ำถวายเพิ่น
อ๋อ
หนังบังไฟล่ำถวาย
แป้งหลายเนาะ
นี่บางคนจะเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งนะครับ
อ๋อ
นี่กับบ่มีเบิร์ดที่กันครับ
บ่มีเบิร์ดที่กัน
ครับจะใสอยู่
บ่อนี้ไม่แห้งนะครับ
อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ที่สุด ต้นไม้จะมาขอโชคลาภกันนะครับ
ใช่ข้างล่างข้างล่าง
ต้นชะโนดด้วยนะครับ
มันหุ่มไว้บ่ครับ
ต้นชะโนด
พันรอบไว้
อ๋อ หุ่มไว้
นี่เหรอ
ครับต้น
หมดนะครับพี่หมด
หมดยัง
ลองหมดแล้ว
ต้นอะไรครับ
เลื่อนขยับ
ถอย
ไปทางนู้นก็ได้เดินอ้อม
เลยก็ได้
ยังไม่มีอะไรไป
ป๋าอยู่หลังป๋า เออ มีเตามีอย่างอยู่ครับ
นี่ครับ จะถ้าคำประมาณ5 โมงกว่าจะกระรอกจะลายครับ
อ๋อ อยู่นี่บ่วนบ่ครับนี่วนด้วยกันเนาะ วนเลย
แต่ว่าบ่ชัดที่ยังต้น
เป็นสีของเขา
โอ้ยสุดยอด กลับไปเด้อปู่ย่าเอ้ยลูกหลานกลับแล้ว มาหลบ
กลับเลย
ครับเราก็จะกลับแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าไกด์ของเรานี่จะนำหน้าตลอดนะ จะลิ้วๆตลอดเลย
ไกด์หายใหญ่ครับ
ลิ้วลิ้วเทเวล สูงมากครับตอนนี้
พี่